กราบสวัสดีครับพี่วันนี้ก็พบกับผมณรงค์นะครับพี่วันนี้ณรงค์มีรถ TZR นะพี่ของ Yamaha นะครับได้จัดส่งไปที่กรุงเทพนะครับพี่ คันนี้มีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับป้ายทะเบียนมีให้นะพี่ รถคันนี้เป็น TZR สีขาวนะครับขาวแดงเนาะ สีตามเล่มอย่างที่ผมเคยโพสต์เคยรีวิวไปนะพี่ เอกสารอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ รถก็ประมาณนี้ครับพี่ขายตามสภาพนะครับชุดสีสวย โครงลูกล้อ หรือว่าเครื่องเดิมๆนะพี่ ประมาณนี้ครับมอเตอร์วาล์วใช้งานได้ปกติ แบตเตอรี่มีนะครับพี่ รถติดปกตินะครับพี่ รถคันนี้ส่งไปที่กทมนะครับพี่กรุงเทพมหานครนะครับรถคันนี้มีเก็บเงินปลายทางนะครับเป็นจำนวนมากเลยเนาะ ประมาณนี้ครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวยังไงณรงค์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่เดี๋ยวณรงค์จะช่วยเขาพี่เขายกรถขึ้นนะครับ พี่ตอนนี้ก็ได้ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ตอนนี้ ลูกพี่ก็ได้ปิดตู้แล้วนะครับก็ เดินทางปลอดภัยนะครับพี่ สำหรับรถกทมนะครับพี่ไปกทมเนาะ ครับพี่ครับเดินทางปลอดภัยนะพี่นะ ครับพี่ตอนนี้รถก็ได้ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ TZR แล้วพี่ไปกรุงเทพมหานครเนาะคันนี้มีเก็บปลายทางอยู่ประมาณ เหยียบ2พี่เหยียบ20,000เนาะ ก็ขอบพระคุณมากนะครับพี่เดินทางปลอดภัยครับ